สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Change into Magazine วันนี้ดิฉันพามาที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า ซึ่งอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะคะ ส่วนรายละเอียดทั้งหมดวันนี้เราอยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดแล้ว ขอนมัสการค่ะท่าน นมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะ ท่านคืออาท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้า อยากให้ท่านได้เล่าถึงประวัติที่นี่แบบพอเป็นสังเขปสักเล็กน้อยอะค่ะ ให้คุณผู้ชมที่ที่ได้เปิด Change into Magazine ดูแล้วเราได้ทราบค่ะ
วัดพระพุทธบาทตากผ้าเป็นพระอารามหลวงเป็นวัดที่ ได้ก่อตั้งมานาน วัดนี้มีปูชนียสถานที่สำคัญอยู่สองแห่ง คือรอยพระพุทธบาทและรอยตากผ้า
ค่ะ
สองอย่างนี้รวมกันก็เลยเป็นชื่อของของวัดคือวัดพระพุทธบาทตากผ้า และเป็นพระอารามหลวง แล้วก็เป็น สำนักเรียนสำนักปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ประจำจังหวัดลำพูนแห่งที่หนึ่ง
ค่ะ
เราก็ได้ส่งเสริมการศึกษาและการปฏิบัติเนี่ย มาตั้งแต่สมัยหลวงปู่ครูบาพรหมาพรหมจโกเป็นเจ้าอาวาส
ค่ะ
ท่านก็ได้ ส่งเสริมให้พระภิกษุสามเณรเนี่ยได้เรียนด้วยได้ปฏิบัติด้วยนะควบคู่กันมา ก็ได้มีพระสงฆ์สามเณรได้มาอาศัยเพื่อปฏิบัติศึกษาเราเรียนกัน มากขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งว่า ได้ถึงความเจริญรุ่งเรืองแบบสูงสุด ซึ่ง เราก็ได้สืบทอดเจตนารมณ์อัน อันดีงามของหลวงปู่ที่ได้ ได้ทำไว้
ค่ะ
เราก็พยายามปฏิบัติให้ เหมือนมีหลวงปู่อยู่เหมือนเหมือนหลวงปู่ได้เคยปฏิบัติอยู่
ค่ะ
แล้วก็ได้มีกิจกรรม หลายอย่างเนี่ยในตลอดปีนะก็ต้องมีงานประเพณีสรงน้ำรอยพระพุทธบาทพระบรมสารีริกธาตุ มีงานประเพณีเตียวขึ้นดอยหรือเดินขึ้นดอยเนี่ย ตามรอยครูบาห่มผ้าพระธาตุ
อืม
มีงานบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน มีงานสลากพัดมีงานทำบุญตักบาตรเทโว โลหนะซึ่งเป็น
ค่ะ
งานระดับจังหวัด
อืม
แล้วก็เป็นงาน ฟังเทศมหาชาติ
ค่ะ ถือถือว่าเป็นวัดพระพุทธบาทตากผ้าถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมด้วยใช่ไหมคะ ถ้า
ว่าเราว่าเรานี่ก็เป็นเป็นสถานปฏิบัติธรรมเนาะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อืม
เราใน ปีที่แล้วเนี่ยเราได้ เปิดตัวเป็น วัดท่องเที่ยววิถีพุทธนะก็คือท่องเที่ยวไปตาม
อืม
จุดต่างๆที่สำคัญของวัดแล้วทำกิจกรรม
ค่ะ
ที่ ส่งเสริมในเรื่องของสมาธิ
พระพุทธ อืม
ส่งเสริมสมาธิส่งเสริมเรื่องปัญญาด้วยนะ
อืม ท่านคะถ้าเกิดคนที่เขาได้ดูนี้คิดว่าถ้ามาวัดพระพุทธบาทแล้วจุดไหนสำคัญที่เราควรจะเข้าไปชมและทำได้สติกลับมาค่ะ
เอ่อรอยพระบาทนะรอยพระบาทแล้วก็รูปเหมือนครูบา แล้วก็พระธาตุสี่ครูบา
อืมค่ะอันนั้นเราคือไปดูแล้วเราก็จะได้เจริญสติว่าเราได้เห็นคนดีถือถือว่าเหล่านั้นเป็นองค์ศาสดาที่เป็นคนดีใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเราเรามาสักการะเนี่ยหมายความว่าสักการะ
ค่ะ
สัญลักษณ์ ตัวแทน
ค่ะ
ของบุคคลที่มีคุณธรรมสูงส่ง
ค่ะ
มีความ ดีงามนะเป็นเลิศ
ค่ะ
เราก็จะได้ถือปฏิบัติด้วยในโอกาสอันที่เหมาะสมของเราเราก็ถือปฏิบัติได้
ค่ะ ในปัจจุบันนี้มันมีหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นยังขอให้ท่านพระครูนั้นได้ได้ท่านเจ้าคุณนะคะได้ให้ธรรมะกับผู้คนโดยเฉพาะประชาชนที่อาจจะ มองมาในทางที่ผิดหรือมองผิดเป็นถูกหลายๆกลุ่มอะค่ะ
ก็ในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องตั้งสติ ในการรับข้อมูลอะไรต่างๆเราก็ตั้งสติแล้วก็พิจารณาให้ รอบคอบ เพราะว่าการที่เราได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆนานานี่บางทีผิดบ้างถูกบ้างจริงบ้างไม่จริงบ้าง